สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
วันนี้อยู่กับหน่วยรหัสห้าแปดหนึ่งสอง
นี่ หลัด ห้าแปดหนึ่งสอง
วันนี้เราจะมาจับตัวประหลาดในโรงพยาบาลกัน
ใช่
ไปดูกันเลยเราต้องรีบขึ้นรถตู้เลย เร็วๆสิ เร็วสิ ขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้ว เร็วๆนะ
รถตู้ ดูข้างหลังให้ด้วยนะมีตัวอะไรตามมาไหม
นั่งดู ไม่มี
โอเคงั้นรีบมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย รีบๆมุ่งหน้าเร็วๆ
การที่จะไปจับพวกมันเราต้องมีอาวุธเตรียมเท่านั้น เรามีแล้วใช่ไหม
อือฮะ
นั่นไงโรงพยาบาล โอ้รถเราสูงอ่ะไม่ดีจอดตรงนี้ก็แล้วกันนะ ลงรถเร็ว ลงรถ
แป๊บนึง
หมายเลขสองอยู่ไหน
แป๊บนึง
หมายเลขสองอยู่ไหน
เด้ง
หมายเลขสอง
เด้งทำไงได้เรา ไปที่โรงพยาบาลก่อนเลย ต้องไปกำจัดมัน
ตัวเราเต็มเลยน่ะ มีใครเอาไว้มากันไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตัวบ้าแล้วเนี่ย ปิดก่อน
มันต้องรวมร่างกันฮะ
เฮ้ย ยิงมัน มันตาย มันจะตาย มันจะตาย ยิงมัน มันออกมา ห้ามให้มันออกมาลุกลาม ฮะ โคตรเยอะเลย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ฮะ ฮะ
ยังไม่หมด
อยู่ไหนอีกล่ะ ว้าว เอส ซี พี เอ๊ะมันอ่อนแรงแล้ว มันอ่อนแรงแล้ว โอเค จับมันได้แล้ว
ลองไปดูในห้อง
ห้องนี้ไม่มีใคร
ไม่ใช่ห้องนั้น
ตัวประหลาดหมดแล้วใช่ไหม โอเค
ลองไปดูในห้องที่มีประตูนั้น โอ้
ไม่มี โอเครอดไป
ไม่มี ฉันไม่ได้ค่ะ
โรงพยาบาลนี้ปลอดภัยนะครับผม ขอบคุณนะคะ
ฝนตก
ไม่เป็นไร เอามาผิดอัน
ดูให้ด้วยนะว่าคนอื่นเข้ามาไหม
ตอนนี้ เราจะกำจัดสัตว์ประหลาดได้แล้ว
ฉันยังไม่ได้กำจัดอะไร
เพราะเธอนั้นหายไปจากไหน หายไปจากโลก
ไม่ใช่ เข้าแล้ว
หมายเลขสองอยู่ไหน
บนหลังคา
บนหลังคา ขึ้นไปทำไมบนหลังคาเราจะมาจัดเป้าหมายเสร็จแล้วขึ้นรถมา
กำลังจะเข้าไป แป๊บนึง
นั่งสิหมายเลขสองนั่งแล้วใช่ไหม
นั่งแล้ว
ดูรถให้ด้วยนะ
ไม่มี ระวังชน ระวังชนแมคโดนัลล์ ชน
กลับฐาน
กลับท้าเร็วๆด้วยนะ
รถตู้เราใหญ่ไปไหม
ใหญ่พอแล้วมั้ง เลี้ยวอะไรเลี้ยวไปมาเนี่ยฮะ
โอ้
เด้ง
ถึงแล้ว
ดูก่อน ดูก่อน ดูฉันก่อน
ทำไมอ่ะ รถเอียงอ่ะ ต้องรีบกำจัดรถก่อนที่มันจะระเบิด นี่ไง อ่ะ วู้
ฉันหายไปแล้ว
ทำภารกิจเสร็จแล้ว
ฉันหายไป
โอ้ยมีภารกิจอะไรให้ทำอีก
อ้ายสบายจังเลย
อ้าวอย่าย่านี่ เฮ้ยมีภารกิจอีกแล้วอ่ะ
อะไร
ที่บ้านสีขาวหลังนึงอ่ะยาย่าอาบน้ำเสร็จหรือยัง อาบน้ำเสร็จหรือยังเฮ้ย อาบน้ำเสร็จหรือยัง เฮ้ยมีภารกิจให้ทำแล้ว เฮ้ย ตื่น เฮ้ยตดใส่ดีกว่า ถ้าไม่ตื่นไม่ไม่อยากไปทำภารกิจใช่ไหม
ทำสิ
มาเร็วเราต้องรีบขึ้น
ขอว่ายน้ำก่อน
เราต้องรีบขึ้นไปแล้วเพราะวันตอนนี้ฝนตกมาก อย่างมากเลย
โอ้ยฉันจะไปก่อน
เบอร์สองเร็วเบอร์สอง
อืม
เบอร์สองขึ้นรถตู้
เข้า
อ๋อ อ่ะเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งทำไมอะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเบอร์สองเร็ว
แล้วเบอร์หนึ่ง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอ้อยู่ใกล้บ้านเราเลยเนี่ย แต่ฝนตก
แล้วเร็วด้วยภารกิจ ถึงยัง
ถึงแล้ว มีตัวประหลาดอยู่ในนั้นเยอะแยะด้วย
ลง เอ้ยต้องไป
เข้าไปดูเขาบอกว่า
ฉันไม่มีอาวุธ
ก็เอาอาวุธออกมาดิ
เอาปาซูก้าก่อน
เฮ้ยเต็มเลย ยิงมันให้ตาย ใช้ใช้ของนี้แบบนี้ไม่ได้ผลน่ะ โอ้โหเยอะ เยอะแท้เหลา โอ้ มันมีท่าทีมันจะมาทำร้ายเรา ไม่ไม่ช่วยกันเลยอะ
มันออกมาข้างนอก
เร็วๆสิ
ตายแล้ว
ออกมาเร็วๆ
เร็วๆเปิดประตูทิ้งไว้ทำไม
โอ้ย
ไหนหมดยัง
มันยังไม่หมดเลยในห้องนอนอีก แล้วก็ในห้องน้ำด้วย เหลือกี่ตัว
หลายตัวเลยในห้องน้ำน่ะ
หมดแล้ว
หมดหรือยัง
หมดแล้วล่ะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
หมดแล้วยังเนี่ย
ลองไปดูก่อน
ไปหลังทีวีมีอะไรไหมไม่มีฮะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เสร็จภารกิจ
ถึงไม่ช่วยกันก็แล้วกันนะ
เร็ว ขึ้นรถตู้มาสิ
แป๊บ
พร้อมหรือยังเบอร์สอง
พร้อมแล้วเบอร์หนึ่ง
กลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะ
การกลับรถนี่มันยากจริงๆเลย
อืม ก็ว่าอยู่ บ้านหลังหนึ่งนี่มันอืม my god มาก
ตรงนี้นะจอดตรงนี้นะ
จอด
เบอร์หนึ่งเบอร์สองลงมาแล้วฝนตก เดี๋ยวเปียกแล้ว
รีบรีบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปียกหมดทั้งตัวไปอาบน้ำก่อนปะ
อืมจ้ะ ยังพก
เดี๋ยวใกล้มา
ยังพบปลาซูก้ามาอยู่เลยเนี่ย
อาบน้ำก่อนดีกว่า
อาบ
อย่าอย่าเพิ่งเข้ามานะ
กินกาแฟดีกว่า นี่
กินกาแฟอะไรเนี่ย สบายจังเลยเสร็จละ จะกินทำไมเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ทุบประตูใช่ไหม
นอนปะ นอนดีกว่า คอปี้ คา
ครับ
นอนไม่หลับ
คอ
โอ้ย
ฟิว
ทันใดนั้นเองยาย่าก็หายตัวไปแล้วก็มีสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือนยาย่าเข้าบ้านไป เอ๊ยาย่าไปซื้อของนานจังแฮะ อืมได้เสียงมันคล้ายว่ายนะข้างบน ไปดูหน่อยดีกว่า อืมจะ อ้า โอ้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 ตกใจจนเปิดคอมตัวอะไรอะ ลอง ตีเลย
ยิงทำไม
ตัวอะไรอะ มันเหมือนยาย่าเลยอะ
ก็แย่ๆไงซื้อของเสร็จแล้วเนี่ย
แกไม่ต้องมาเนียเป็นยาย่าเลย ฮัลโหลนะว่าแกเป็น เอส ซี พี ที่สามารถปลอมตัวได้นี่เนี่ย ยิงที่แกสลบไปเลย สลบเลย เอ้ยเด้ จับขึ้นรถ <coughs> ต้องตามหาเบอร์สองให้ได้ ลากมาชึบ ออกมา ลากออกมา เอาเชือกออกมาชึบ ลากขึ้นรถตู้
แกจะลากฉันไปไหน เออ
ฉันจะลากแกไปศูนย์ควบคุม
ไม่เออ
ไหนอะ
อย่า ลากฉัน
ขึ้นไป ชิบ
อย่าลากฉัน
หลังรถอะ เฮ้ยอย่าถอยแล้ว ฮะฉันจับแกได้แล้วเจ้าสัตว์ประหลาด
อย่านะ อย่า
ใกล้ๆมองเลย
อย่านะ
ฉันจะกลับ จับแกไปศูนย์ควบคุม
อย่านะ
เราจะมาร้องขอความช่วยเหลือเลย เจ้าสัตว์ประหลาด
อย่าอย่าช่วยด้วย อย่าอย่า
ทันใดนั้นเองรถก็ยางแตก แล้วไปชนกับตึกบ้านหลังหนึ่ง เฮ้ยชนทำไมเนี่ย เฮ้ยแก
อย่า
แกมีพลังจิตใช่ไหม
อย่า
แค่นี้แหละศูนย์ควบคุมหลังเล็ก
อย่าอย่า ช่วยฉันด้วย
ๆลงมา
อย่าอย่าช่วยฉันช่วยฉันด้วย
ลากลงมาลงมาดิ ฮะ ฉันลากแกลงมาแล้วลงมาสิ
อ่านะ
อ๋อแกแกหนีเข้าไปทำไม
อย่า
อ๋อเปิดคอมทำไม แกแกอยู่ไหน มันหนีไปแล้วอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
แก
ฉันจับแกได้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
จับ
อ่า
จับเสร็จแล้ว
อ่า อ่า
แกเข้าไปอยู่ในห้องซะ
อ่า
เมื่อกี้คือห้องที่กักกันแกไงอยู่ไหน
ทำไมแกถึงทำกับฉันอ่า แกก็
นี่แน่แกต้องอยู่ในนั้น
ฉัน
นี่คือห้องศูนย์ควบคุมของแก
เอ้ยอะไรเนี่ย
เสียงใคร
ไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใครอะ
ไป ไป
แกต้องบอกว่าแกเป็นใคร
ฉันคือ หน่วยสอง
ฮะ
ฉันคือหน่วยใช่
เบอร์สอง โอ้ยทำไมไม่บอกว่าเบอร์สองเฮ้ยทำไมจะปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาดทำไม ฮะ
ฉันแค่อยากเล่น
โอ้ยจะเล่นทำไมตกใจหมดเลย
ทำคนอื่นโดนขังตัวหมดเลย
ขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
ไปขึ้น กลับรถนี่มันยากจริงๆเลยนะ
แล้วและแล้วเรื่องก็จบอย่างสงบสุข และทั้งสองนั้นก็ได้กลับมาคืนดีกัน กลับบ้านอย่างมีความสุขจบแบบ happy ending สับวันเอ้ย
วัน
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม กับการ์ตูนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด
นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe และกด
subscribe ให้กับ
กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ยิงแจ้งเตือน
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกันสิ ขอทำด้วย บ๊ายบาย